รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแจ้งวันจัดบริการคลินิกกำลังใจให้คำปรึกษาทางจิตวิทยาสำหรับนักศึกษามทรธัญบุรีประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ฝ่ายแนะแนวการศึกษาอาชีพและศิษย์เก่าสัมพันธ์กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือมทรธัญบุรีแจ้งกำหนดการจัดบริการคลินิกกำลังใจให้คำปรึกษาทางจิตวิทยาสำหรับนักศึกษามทรธัญบุรีประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันเสาร์ที่ เก้า สิบหก และ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักศึกษาที่สนใจเข้ารับบริการสามารถลงทะเบียนหรือนัดล่วงหน้าเพื่อคัดกรองและบอกเล่าระบายความในใจกับนักจิตวิทยาได้ก่อนถึงวันนัดรับบริการเพื่อพบผู้เชี่ยวชาญโดยสามารถขอคำปรึกษาเบื้องต้นได้ทาง Facebook งานบริการให้คำปรึกษา อาร์ เอ็ม ยู ที ที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม ศูนย์ สอง สี่ และ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สี่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ดาริสาตระกุลเง็กทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ